ช่วยกันแล้วช่วยกันแล้ว
เอ๊ะ
คนละตัวคนละตัวแล้ว
นาป้าป๊าคุมมาทำเป็นภูเขาเป็นภูเขากองทราย
อ้าวเลยอ่ะให้เจเจ
อ้าวกองภูเขาเลย
หายอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> นั่งเข้ามาได้ยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้น้องลินดาอยู่ที่ทะเลหัวหินชายหาดหัวหินค่ะ
มาเลย
มือแล้วเลยเหรอคะลินดามาเล่นอะไรเอ่ยอุ้ยดูจิมมี่สิ
เล่นชาย
นี่มีไอคิวด้วยนะคะ ไอคิวครับ
นี่
ไอคิวทำอะไรครับ
เนี่ยมันหายต้องกินหน่อย
เล่นทราย
มา
จิมมี่ทำอะไร เป็นปลาดาวจิมมี่คว่ำเลยครับคว่ำได้เต็มแล้วนะทรายเต็มแล้วนะครับ ได้ไหมนะ ว้าวขอดูหน่อย สวยจังเลยครับผม
อามา
เอาใหม่ละครับต่อไปเป็นรูปอะไรครับ
เป็นลูกปลา
เป็นรูปปลาเหรอลูกเป็นปูหรือเปล่า
ใช่ปู
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเต็มแล้วครับคว่ำได้เลยครับลูก เต็มแล้วคว่ำเลย <laughs> อย่างงี้มันก็ไม่ได้สิ
ฮัลโหลจ้าเอ๋
เออ
ไหน หมูอามา นี่นาย
นี่เป็นรูปอะไรคะลินดา
บาลูปลา
ปลาดาวค่ะปลาดาวของเจเจเป็นดาวลูก ไอคิวทำอะไรครับ
เด็กไปเขียว
ไอคิวทำอะไรครับ
ฉันเล็กไอ้เขียวไอ้เขียวก็ต่อใจ
ลินดาเล่นรูปตัวอื่นบ้างก็ได้นะ เล่นตัวอื่นบ้างก็ได้ลูกเล่นแต่ปลาดาว สวยไหมสวยไหมปลาดาวสวยไหมปลาดาวสวยไหม
สวย
สวยไหมของจิมมี่เป็นอะไร
นี่ไงเป็นดาวปลาหายไปแล้ว
อย่าทำเจเจครับ
เฮ้ยพังแล้ว
พังแล้วใครทำเจเจ
เจ๊จ้ะ
คว่ำเลยคว่ำเลย ไหนเอาขึ้นมาสิครับจิมมี่ดึงขึ้นมาเลย
ยังไงก็มีดีทู
จิมมี่ดึงขึ้นมาเลยครับ
มาม่าจะหายไปไหน
ดาวหายไปไหนครับ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
แล้วของเล่นหายไปไหน โอ้ยเจอแล้ว
อ่ะเล่นกองทรายกัน
เอาเชียร์ได้อยู่อ่ะ
เย้ ไม่อยู่แต่ว่ามันจะ
มาเลยใส่เลย
พิมพ์ลงไปเลยค่ะเฮ้ยลูกปูมาแล้วลูกปูมาแล้ว
หาไม่แล้ว
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
มา
อุ้ยปลาดาวสวยจังเลยอุ้ยปูของลินดา
โอ้ยปลาดาว
งำยังไงได้กันหมดเลย
มาเอาย่ามาเอา
อ่ะช่วยกันแล้วช่วยกันแล้ว
เอาเลยเอา
เอ๊ะ
คนละตัวคนละตัวแล้ว
นาป้าป้าคุมมาทำเป็นภูเขา
อ้าวหมดแล้ว
เป็นภูเขากองทราย
เอาเลยเอาให้เจ๊ไปเอา
อ้าวกองภูเขาเลย
อันนั้นหายอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> น้าเข้ามาได้ยังไงอะนี่นะเราทำเป็นกองภูเขาลูกเดี๋ยวเราจะพิมพ์แม่พิมพ์ใส่
แล้วลงก่อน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  เอาภูเขาใหม่แล้ว
กองกันแล้วกองเป็นภูเขา
มาแล้วไอคิว
ไปมากองกันแล้ว
จิมมี่เอากากทราย
พิมพ์ข้างบนเลยโอ้โหดูสิ
เจ๊ตักข้างนอกค่ะตักข้างนอกตักข้างนอก ตักข้างนอกตักข้างนอกแบ่งกันเล่น มา
ปลาดาวใจเลย
ปลาดาวสวยเลยเหรอครับสวยไหม นี่มาดูตรงนี้สิดูสิหอยแมงภู่เต็มเลย
ไป
อุ้ยหอยเล็กๆอันนี้เป็นหอยแมงภู่
ปูยังไม่ตาย
หอยแมงภู่เต็มไปหมดเลย
ไอ้ยี
ค่ะ
เจอปู
ปูตายยัง
ยัง
ไอ้จับคว่ำปูคว่ำปู ปล่อยปูปล่อยลงทะเลไม่ต้องจับนะให้ปูลงทะเลบ๊ายบาย
มันจะไปอยู่ในบ้านมันจะฝังบ้านเอง
อ้าวขึ้นฝั่งมาอีกแล้วอ่ะ
<laughs> มีคนจับไปแล้วอ่ะเมื่อกี้มีคนจับอ่ะต้องมัน
มีหอยไม่หอยอะไรไม่
ล้างน้ำกันสิ <laughs> กูไก่
ขี่ม้าได้ด้วย ตรงริมทะเลริมชายหาดหอยเม่นเต็มไปหมดเลย เยอะมากเลย โอ้ เยอะมาก มีคนเล่นบานาน่าโบ๊ทด้วย ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปกลับได้แล้วมั้งลูก
ไม่กล้า
มันดึกแล้วนะครับ
ไปพักโรงแรมไหมไปเล่นน้ำที่โรงแรมไหม
ไปกลับแล้วนะ กลับแล้วนะ
ไม่กลับ ไม่กลับจะเล่นต่อ
ไปว่ายน้ำที่โรงแรมมาลูก
I gotta convince myself I don't want it, even though I think.